องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ แจ็คมาวันนี้พามาสำรวจโคก นี่ครับ นี่แถวที่1เนาะ เราก็ถมดินครับขึ้นสูงครับ นะยกระดับขึ้นเพื่อ ป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ รักษาความชื้นครับ ต้นแรกนี่เดี๋ยวเราลง A1 ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็น ประเทศอิสราเอลนะครับ Early Odora S48 นะครับก็เป็นพระเอกของโรงเรือน นะครับ นี่ต้นที่1แถวที่1เป็น A1 ต่อด้วย S48 ทั้งแถวเลยนะครับ ก็ มาดูแถวที่2ครับที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นโคกเหมือนกันนะครับยาวเลยนะครับก็ Manicure Finger Queen 7 Simus Cat My Heart Queen Nina Shinano Gobi Sunny Dose Banana Baikonur Viking Viles Rainbow Duboski Pink Hercules Wokchik Julian Chiriodor Toffee People Skatka Original Flamenco แล้วเราก็ยูเทิร์นตรงนี้ครับ แล้วเราก็ยูเทิร์นตรงนู้นด้วย แต่เราจะเดินย้อนแล้วกันเนาะ เดินย้อนกลับไป นะครับนี่จากท้ายแถวที่3นี่ก็ทำโคกสูงนะครับ นี่ฮะ มองจากด้านนี้เราจะเห็นว่า มีการเล่นระดับยกระดับขึ้นสูงนะครับ สีของดินก็กลืนกันแล้ว <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไล่สายพันธุ์ให้ฟังบนแถวที่3นะครับ ก็แถวที่3ก็เป็นนานาชาติ แถวที่2นั้นเป็นเฉพาะ ญี่ปุ่นและยูเครน นะครับ ญี่ปุ่น9ยูเครน15ครับนะ นับเฉพาะข้างในโรงเรือนนะครับผมทิมโก้นะครับนี่แถวที่3ต้นที่1นะครับ ต่อด้วยสกาลอตต้า ซูเปอร์สวีท สวีทเนกต้า Cotton Candy Crimson กลม Crimson รี นะครับหรือลูกยาวนั่นแหละ Witch Finger นิ้วมือแม่มด Sweet Sapphire แม่มด Midnight Double Black Autumn Kiss Flame Joy Sweet Scarlet Candy Heart Cardinal Carnival Sensatia Cocktail สาวน้อยรัสเซีย Beauty เวลิก้า แชมเปญ ครับ ก็ <coughs> ในโรงเรือนนี้มีอยู่50สายพันธุ์ นะครับด้านนอกอีก8นะ ก็เติมเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเติมมาได้ก็จะเติมไว้ข้างนอกนะครับผม นับเฉพาะในโรงเรือนก็คือเป็นโรงเรือนปลูกต้นองุ่น50สายพันธุ์ครับนั่น เรียงกันไว้เดี๋ยว เตรียมลงหลุมนะครับผม50สายพันธุ์ในโรงเรือนนะครับ ข้างนอกตอนนี้มีอีก8นะก็จะกลายเป็น58สักก่อน นะครับกลายเป็น58สักก่อน นะครับ โอเคแจ็คมาวันนี้ก็พามาดูโคก นะครับผม มาดูโคก มาดูโคกดูโคก นะครับผมทั้งแถวที่3เมื่อครู่นี่แถวที่2นะครับ และ แถวที่1องุ่นบ้านจักรนารายณ์ สวัสดีครับ